ตู้นี่มันตู้เดี๋ยว
สวยจัง
โอ้
ใส่
อยากได้
งามแงะ
figure เนี่ย
อันเนี้ย โอ้โฮ
อืม
เฮ้ยพวกนายจะดูของเพลินเกินไปหรือเปล่ามานี
อะอะไรอะ
่โถ่ไอ้พวกหนวดโอ้โฮ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หน้าตาเหมือนกันหมดเลย
อะไรเหรอ
นายก็หนวด
นี่ ที่ฉันเนี่ยพาพวกนายมาที่อีเกียในวันนี้ก็เพราะว่าพวกเราจะไปซื้อผงซักฟอกไม่ใช่เหรอ
โอ้โฮ
อ้าวไป IKEA ไปขายผงซักฟอกด้วย
ผมต้องโอ้โหต้องไปไกลงั้นเลยเหรอ
แล้วผงซักฟอกอยู่ที่ไหนอะ
นี่มันมีหลายอย่างเราต้องซื้อผงซักฟอกต้องซื้อเครื่องซักผ้าเครื่องล้างจานแล้วก็ไม้ถูพื้นด้วยนะเนี่ย
โอ้
เออ
โฮแล้วนายรู้ทางไหมอะ
โอ้สบายมากเนี่ยมันมีแผนที่อยู่
อะฮะ
โอ้โห
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดแรกใช่ไหมออกจากประตูตรงนี้ไปเลี้ยวขวาออกมาจะเจอกับแผนกโซฟาแล้วก็ตามด้วยแผนกเครื่องเขียนแล้วเลยไปอีกเนี่ยก็จะเจอแผนก
อา อืม
อืม
ห้องน้ำห้องน้ำสุขภัณฑ์แล้วก็โอ้โฮ
โอ
แล้วมันถึงจุดไหนเนี่ย
้ โอ้โฮ
<laughs> อุ๊ย
พังเลยอย่างงี้พังแผนที่ไม่เรื่องแผนที่ไม่เรื่อง
มันไปไกลเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยใจเย็นไอ้หนวด
แผนที่ไม่เรื่องอืม
ฉันว่าตอนเนี้ยนายเงยมากเกินไป
เฮ้ย
นายเงยมากเกินไปเพื่อน
คอเคล็ดแล้วเปล่า
เดี๋ยวหลังก็โยกหรอกเออ เฮ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเราจะไปที่ไหนเอาเป็นว่าแผนที่นี้มันอาจจะแบบยาวเกินไปเดี๋ยวฉันขอดูแผนที่ในเกมแล้วกันนะโอ้โฮ
โอ้
พอกันเลยโอ้โห
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ไอจุดดำนี่
นี่เราอยู่
นี่มันอะไรเนี่ย
คือตัวเราใช่ไหมจุดดำเนี่ย
ถูกต้องจุดดำเนี่ยคือตัวเราแต่ก็ยังมีโอ้เดี๋ยวนะฉันมองไม่เห็นเลยว่าจุดไหนเนี่ยจะเป็นทางออกของอีเกียนี้นี่อย่าบอกนะว่าพวกเราน่ะติดอยู่ในอีเกียแล้วอย่างนั้นเหรอ
โอ้ ว้า
ไม่
ย ติดจนรู้สึกชินแล้วเนี่ย
เออพวกเราติดอยู่ใน
เฮ้ย
Roblox นานตอนนี้นะคะเราอยู่กันในเกม The Store is Closed ค่ะทุกคน
เย้
เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมอีเกียแนวสมจริงมากๆค่ะพวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องหาทางเอาชีวิตรอดแล้วก็ใช้เฟอร์นิเจอร์พวกนี้เนี่ยมาเป็นเกราะกำบังของพวกเราแต่ว่าตัวเกมเนี่ยนะคะเขายังไม่ได้แบบให้เรายกของนู่นนี่สักเท่าไหร่เราเลยจำเป็นจะต้องมาทำการทุบอุปกรณ์พวกนี้ครับ
ทำลาย
ครับผม
ผมโอ้โหดูดิที่อีเกียมีขายเนื้อสดๆด้วยนะเนี่ยเขาบอกว่าดีมากเลยถ้าจะเอาไปทำซุปหรือว่าพวก meatball อะไรประมาณเนี้ย
อ้าว
โอ้โฮ
อ้าว
ทุบพังเลย
ดีเลย
นี่ฉันทุบให้เละไปหมด <laughs> เอาล่ะก่อนอื่นเดี๋ยวพวกเราทุกคนจะต้องมาหาอุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะนำมา craft นะคะทำเป็นอุปกรณ์ในการทุบในการซ่อมนะแล้วก็เอาไว้ในการต่อสู้ด้วยเขาว่ากันว่าในอีเกียที่นี่เนี่ยมันมีตัวประหลาดๆตามตำนานไว้บอกอะ
อืม เฮ้ยเพื่อน
ตัวประหลาดหน้าตาแบบนี้เปล่า
มันเป็นยังไงเนอะ
หน้าตาหนวดๆอย่างเงี้ยแหละ
หน้าตาไง
มันจะมีหนวดแล้วก็ทำมือหงิกๆใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่นี่มันกำปั้นสองอันเนี่ยฉันต้องการเหล็กอีกสองอันน่ะทุกคน
เดี๋ยวก่อนเพื่อนดูป้ายดิมันแปลกๆนะเนี่ย
ฮะ
ทำไมหรือ
ทำไมหรอ
ดูดิ ป้ายมันแปลกๆอะดูดิดูดิดูดิ
แปลกยังไงอะป้ายก็คือป้ายอะ
เฮ้ย เออป้ายมันก็คือป้ายอะไม่เห็นอะไรเลยเขา
ไม่
อุ๊ย
ถามว่าอุ๊ยเฮ้ยหิวหรือเปล่าโอ้โฮ เหมือนกับพนักงาน IKEA กำลังทำการสับมือมนุษย์อยู่เลยอะ
อืม
ต้องเติมพลังให้เต็มท้องถึงจะด
โอ้อุ้ย
ีเฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย อยู่ดีๆไฟก็ดับซะงั้น
ไฟดับอ่ะ
อุ๊ยสวยแล้วเขาว่ากันว่าพนักงานอีเกียไร้หน้าจะออกมาตอนกลางคืนเท่านั้นนะทุกคนเร็วๆๆๆรีบหาของก่อนเอาของไว้สำหรับป้องกันตัวฉันทุบป้ายนี้เลยแล้วกัน
ก็อาจจะมีหน้าก็ได้ แล้ว
นี่แน่
โอ้ไม่
แน่ เออเรียบร้อยนั่นมีคนจะขโมยของฉันฮ่าฝันไปเถอะฝันไปเถอะไอ้หนวด
ไม่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ๊ย
เอ้ยเอาอย่าต่อยกันอย่าต่อยกัน
อะไร
ใครต่อยกันน่ะ
เอา
นั่งเอา
ไม่รู้มีไอ้หนวดสองคนกำลังต่อยกัน <chuckles> อ๋อเปล่าเขาต่อยป้าย เอาล่ะตอนนี้ฉันเก็บอุปกรณ์มาได้ครบแล้วมีไม้4อันมีเหล็ก4อันแล้วก็มีเศษผ้าที่ฉันต่อยโซฟามานะฉันก็จะได้
อ๋อ
อืม
เป็นนี่ hammer อันใหญ่
ของ ค้อนเหรอ
ใช่ถูกต้องฉันได้เป็นค้อนมาแล้วโอ้โฮ
ของมันเนี่ย
ทุกคนดูนี่ดิ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนายก็มีเหรอไอ้หนวด
ใช่ ลองเปล่า
เฮ้ยอย่า
แรงนะแรงนะ
อาหารไม่ค่อยมีเพื่อนเอ๊ย
<chuckles>
เฮ้ยเพื่อนมาดูทางนี้ดิป้ายนี้มันมีแปลกๆแล้วเนี่ยเป็นโซฟาแต่มันมีมืออยู่ใต้โซฟา
<chuckles> เฮ้ย
ฮะ
ดูดิ
เฮ้ยไหน
เฮ้ยจริงด้วยอะ เหมือนเขาต้องการเดี๋ยวนะในป้ายบอกว่า need a hand นายต้องการมือหรือเปล่า โอ้โฮบางทีพนักงานที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะพยายามให้ความช่วยเหลือเราในการช่วยกันยกของหนักๆ
ต้องการความช่วยเหลือเหรอ
แต่มัน
อ๋อ
แต่ดูจากภาพแล้ว
ใช้คำว่า need a hand เหรอ
คนละแฮนนั้นน่ะ
ฉันว่านะมันไม่ใช่เลยอะพนักงานดูเหมือน ซ่อนศพมากกว่า
เออน่ากลัวอะแต่พนักงานที่เนี่ยเรายังไม่เห็นเลยนะไม่มีมั้ง
ทุบเลย
อุ๊ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย
อุ๊ย
เดี๋ยว
โอ้โฮพี่กิต
ทำลายเหรอ
อย่างงี้เลยเหรอ
เฮ้ยเรา
นาย
แล้วทำไมค้อนเราจิ๋วอ่ะ ค้อนเราจิ๋วแจ๋ว
เอา
อ๋ออ๋อนายไม่ได้ทำค้อนอันใหญ่ไงล่ะนายใช้แบบจิ๋วๆก็อย่างนั้นก็ดีนะดูแบบแปลกใหม่ดี
เรา
ดูค้อนกากดี
นี่เนี่ย
ถ้าเกิดเราทุบเพื่อนตายป่ะ
อุ๊ย
เอ้า
อุ้ย
อุ้ย
อ้า
ตาย <laughs> พี่ไม้
โอ้ไม่
อุ๊ยของตกพี่เก็บเร็ว
อุ๊ยอุ๊ยถุงเป็นถุง IKEA ด้วย
ทำไมมาเก็บของ
ขโมยขโมยขโมยของขโมยของขโมยของ
คุณอย่าให้ผมได้ฟาร์มใหม่เลยนะ
ไม่ได้ฟาร์มใหม่ผมกะแบบจะตีโต๊ะแต่ไปโดนตรงไม้ด้วย
พี่เขาน่าจะทำงานแล้วก็กลับบ้านไปหมดแล้วแหละดูดิรอบตัวเราไม่มีเลย
เออนั่นน่ะดิฉันก็คิดเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงมีพนักงาน
อืม อุ้ย
IKEA คุณลูกค้าครับตอนนี้ร้านของเราปิดแล้วนะครับได้โปรดกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยครับคุณลูกค้า
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่นายใช่พนักงานจริงหรือเปล่าเฮ้ยมันดูเดินมาหาเรื่องมากเลยโอ้โฮแล้วตามันแดงก่ำเลยนะเนี่ยได้โปรดกลับบ้านด้วยเถอะครับ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ย มาเร็วเรามาช่วยกันโอ้โฮไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะเนี่ยอ้าวแล้วพวกนายทำมัน
ทุบมัน เออ
<chuckles> กลายเป็นเอเลี่ยนไปเลยมันมีอีก 2ตัวทุกคนเร็วๆๆๆก่อนที่มันจะมาทำร้ายพวกเราเปิดก่อนได้เปรียบหือนี่แน่
แงกไปเลย
เออ
โอ๊ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มีพนักงานผู้หญิงด้วยพนักงานผู้หญิง
อะไรกันเนี่ย อะไรกันนี่พวกแกคิดที่จะทำอะไรที่นี่ออกไปจากร้านของฉัน
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยพนักงานผู้หญิง
พนักงานผู้หญิง
หัว
คุณลูกค้าคะอย่าใส่ใจพนักงานผู้ชายเลยนะคะโปรดดูให้เรียบร้อย
โอ้โหมันควร
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โฮฟอนเล็บฟอน
โอ้ยอย่างควง
ฟอนเล็บขนาดนั้นเลยเหรอ
เล็บ
ใครใครที่เข้ามาเอา
อ้าว
อ้าว
แงใครที่อยากได้โซฟาบอกเดียนดีๆก็ได้ค่ะ
โอ้ท่าฟอนเล็บมันโคตรโหด
เฮ้ยตอนนี้ถึงเวลาฟาร์มแล้วทุกคน แถวนี้เนี่ยเราจัดการพนักงานไปเรียบร้อยหมดแล้วเราจะเก็บเศษผ้านะแล้วก็เศษเหล็กต่างๆเอาไว้สำหรับการเดินทางในครั้งนี้เพราะว่าฉันเนี่ยจะพาพวกนายไปแผนกที่มีอาหารเยอะๆพวกนายเริ่มหิวกันยังอะ
เฮ้ยพนักงานหญิงมาอีกแล้ว
เฮ้ยเช้าแล้ว
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราคุยกับเขาดีๆก็ได้คุณพนักงานคะคือว่าพวกเราอยากจะออกจากที่นี่นะคะอยากออกจากที่นี่เหรองั้นก็ออกไปในนรกอเวจีไปเลยโอ้โหโอ้โหหน้าของ
บุ้ยสองตัวเลยอะ
ดุจังอะ
เขาเหมือนมีซิปอยู่ที่หน้าด้วยอะโอ้ยเฮ้ยจัดการมันเลยB1ได้เลยB2
โอ้โห
ทุบ
นี่มัน
ให้แหลก
ผมพาเพื่อนมาผมพาเพื่อนมา
Resident Evil
มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เอาเลยเลยฉันจะขยี้เธอให้แหลกคา
อ้าว
เวอร์
มือ
<chuckles>
นี่แน
พี่
เดี๋ยวไปตีหัว
่
เดี๋ยวนะ
ใคร
เรามีพนักงานอีเกียชุดเหลืองแล้วอันนั้นคือใครอะลูกค้าเหรอชุดแดงๆอะ
เฮ้ยชุดแดงน่าจะเป็นพนักงานเหมือนกันเอ้ยแต่เดี๋ยวเราคุยกับเขาดีๆก่อนฉันว่านะพนักงานมันมีทั้งดีทั้งไม่ดีอะเนาะจุ๊บแจงเนาะ
ได้งั้นไปคุยเลยพี่
ขอโทษนะครับคือว่าพวกเราอะอยากจะไปแผนกห้องครัวนะคะไปทางไหนแผนกห้องครัวเหรอโอ้ตรงไปแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาได้เลยอ๋อเขาบอกตรงไปแล้วเลี้ยวขวาได้เลยจุ๊บแจง
ต้องไปเลี้ยวขวาเหรอ
โอเค
ขอบคุณนะคะคุณพนักงานเห็นไหม
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเป็นเด็กดีเป็นคนดี
เขาใจดีจัง
ขอบคุณคร
จริงๆเลยเราจะตอบัแทนเขาด้วยการเอาหัวเขาออกเอา
บ โอ้โห
เอ้า
อ้าว
เลือดหัวเขาออก
เอา
เพื่อนตายด้วยพี่แป้ง
มีคนอะไรนะ
อุ๊ยอุ๊ย
เอ
คุณ
ตูดมันเด้งตูดมันเด้ง
คุณเหวี่ยงค้อนไม่ดูเพื่อนเลยเดี๋ยวนี้เป็นถุง IKEA อีกคนแล้วเนี่ย
คนดู
ตรงไหนตรงไหนตรงไปแล้วเลี้ยวขวาหรือเปล่าตามที่
เนี่ยตรงนี้
ตรงไม่ใช่
พนักงานบอกเลยเหรอ
เลยพี่
ตรงไปเลี้ยวซ้ายครับ
อ้าวพนักงานโกหกเราดีแล้วล่ะที่ฉันฆ่าเขา
พนักงานเสื้อเขียว
มีคุณป้าโรงอาหารด้วยพี่
พี่ไม้มาเอาถุงอีเกียเร็ว อยากเห็นอยากเห็น ว้าว นี่มันโซนอาหารจริงๆด้วยจุ๊บแจงเฮ้ยไปดูดีกว่าว่ามีของอะไรน่ากินบ้างโอ้โหมีพนักงานกำลังเสิร์ฟของอยู่พอดีเลยรับอะไรดีคะที่นี่เนี่ยมีทั้งแจ่วบองปลาร้าสับแล้วก็มีสปาเกตตี้ด้วยค่ะโอ้โหอาหารหลากหลายเชื้อชาติ
ใช่ โอ๊ยหิวอยากกินต้มแซ่บ
ขอดูหน่อยสิโอ้ยตรงนี้
สวัสดีครับ
มีกระป๋องถั่วอยู่ทุกคนว้าเป็นขนม อึ๊บอ้าว
เฮ้ย
ฉัน
กระป๋องถั่ว
คุณทำอะไรอะ
จะเก็บแต่เขาดันไปทุบซะงั้น
หายเหรอ
กด E ครับผมกด
ตายเลย
E กด E ครับ
ขอโทษครับผม
เฮ้ยพี่แป้งเฟรนช์ฟราย
เฮ้ยเป็นไฟจัดไปดิครับน่ากินมากเลย
โอ้โฮผมเห็นก่อนด้วยซ้ำ
เฮ้ยฝั่งนี้ไม่ได้มีแค่แพนเค้กนะมันมีหลายอย่างมากเลยมี
มีอะไร
อุ้ยพิซซ่าพิซซ่าหน้าฮาวายเอียดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
ใครแอบหยิบของฉันไปเฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ไม่ได้แอบผมไม่ได้แอบผม
อุ๊ยมีสเต็กปลาด้วยอะพี่อย่างน่ากินอ้าว
เออเอาใครเก็บไปแล้ววะ
พวกแกหยิบกันอย่างซึ่งๆหน้าเลยสินะ
อะไร เราไม่แอบเราหยิบซึ่งหน้าเลย
อุ๊ยดีๆๆฉันว่าโซนนี้เนี่ยน่าจะเป็นโซนที่เราสามารถฟาร์มอาหารได้นะและเดี๋ยวเราจะไปแผนกสุขภัณฑ์ต่ออุ๊ยตรง
อุ้ย
ผี
นี้มีวาฟเฟิล
พี่อันนี้คืออะไรอะของดำอะ
มีดบอล
ฮะ
มีดบอลมีดบอล
ไหนๆๆขอฉันดูหน่อย
อ้าวใครเก็บ
ปะโถนายไม่ให้ฉันดูเลยอะ
มันคือง้อมันคือง้อไม่ใช่มีดบอล
มันมีคนเก็บใครเก็บ
นี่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 
เฮ้ย อันเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออใช่
ไอ้
มัน
มัน
ก้อนๆ
ไม่น่าใช่
มีดบอล
น่ะ
meatball นะฉันว่า
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นมีดบอลหรือช็อกโกแลต
มันเหมือน
ฉันเห็นพิซซ่า
ฟาร์มสัตว์ตายของเราอะคล้ายๆ
ขี้เหรอ
สิวเหรอ
ไม่เชิงเหมือนปุ๋ยคอก
เม็ดสิว
แต่มันเก็บไม่ได้ทุกคนอันเนี้ย
เก็บได้
มันยังไม่ได้ทอดเลย
เก็บได้
อืม
อุ๊ยนี่ๆๆทุกคนดูดิหน้ามันน่ะคือน่ากลัวมากเลยนะปากมันโดนถลกหนังออกมา
ใช่
เออ
อุ้ย
สงสัยพนักงานคนนี้เนี่ยจะโดนพิษหรือโดนเชื้ออะไรแน่ๆเลยฉันได้ยินข่าวมาว่าองค์กร SCP เนี่ยเขาได้มาทำการทดลองที่นี่ด้วยแหละ
เฮ้ย
อาจจะเอาพวกแบบ
อืม
ikea มาแพร่เชื้อที่นี่หรือเปล่า
หน้าเหมือนหน้าตาเหมือนเนเมซิสใน Resident Evil ภาค3เลย
เออคล้ายๆเหมือนกันฉันว่าน่าจะเป็นโมเดลเดียวกันโอ้โฮ
<chuckles>
นี่ๆๆทุกคนมาดูป้ายเก้าอี้ตรงนี้ดิ นอกจากมันจะมีป้ายหลอนๆแล้วนะฉันเจออีกป้ายหนึ่งมันเป็นเก้าอี้ gaming
เลือดสาด
ที่แบบว่า มันเป็นเก้าอี้เหมือนเก้าอี้ออฟฟิศอะที่มีเลือดสาดอยู่ทั้งหมดเลยนี่มัน
อืม
อุ๊ยน่ากลัว
แฟชั่นใหม่เหรอ
เฮ้ยเอ้า
อืม ฮะ
อะไรอะ
ฮะ
เพื่อนดูนี่ดิมันเหมือนภาพติ่งเนื้อหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้
เฮ้ยเหมือนภาพแผลนะ แผลจากตัวหมาอะมีขนด้วย
ถ้าเกิด
ฮะ
เรามองไม่ค่อยเห็นนะเราทุบกำแพงออก
เอ้ยเอาเดี๋ยว
อ้าว เฮ้ย
เฮ้ย
เอาภาพลอยได้
อุ้ย
เหมือนตุ๊กตาม้าเลยอะ
เฮ้ย เออใช่เป็นตุ๊กตาวัวตุ๊กตาม้าอ้าวแล้วนี่นายทุบหมดเลยเหรอ
แล้วภาพมันลอยได้
อุ๊ย สวยแล้วไงทุกคนหนีก่อนหนีก่อนตอนนี้พนักงาน
เฮ้ย
IKEA เริ่มเดินมาหาเราเรื่อยๆแล้วอุ๊ยเราต้องรีบเก็บอาหารให้เร็วที่สุดตอนนี้แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราจะออกไปที่โซนอื่นให้
ใช่ใช่ใช่ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
ไวเลยให้ไว อ้าวอาหารหายไปแล้วพวกนายนี่เก็บไม่แบ่งปันเพื่อนเลยนะเนี่ย
ของคุณ
ฉันไม่ได้เก็บเมื่อกี้มันมีคนทุบใครก็ไม่รู้
ไปๆๆๆเราออกจากโซนนี้กันดีกว่าฉันว่ามันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วมาตรงนั้นอีก3ตัวนั่นน่ะตรงนั้นน่ะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไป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 
เยอะแยะไปหมดเลยไปเร็วไปเร็ว
เราต้องหาทางออกจากที่นี่ฮึบ เราจะไปที่โซนแผนกของเตียงนอนนะทุกคนเพื่อไปหาผ้าเพิ่มเฮ้ยเฮ้ยโอ้โฮ
เป็นไรเป็นไร
นี่เฮ้ยอยู่ตรงนี้อา
นี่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 
เจ้า
เฮ้ยพี่
เพื่อนตายแน่เฮ้ยแล้วใครมาเปิดทีวีตรงนี้อะ
ตรงนี้มันมีทีวีด้วยอะ
โอ้โฮ
เดี๋ยวต่อไปวิ่งตามข้างหลังต่อไป
เนี่ยแหละคือแสงสว่างเดียวของเราทุกคน
โอ้ย
Put back anything you've stolen.
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้พี่กิตมาตรงนี้
นี่แน่
เฮ้ยอะไรอ่ะเราจะปลอดภัยที่นี่เหรอ
ใช่เราปลอดภัยที่นี่ตรงนี้เป็นแสงสว่าง
เรามีแสงสว่างไงล่ะเดี๋ยว
อ้าว
ถ้าเราทุบกำแพงเราจะปลอดภัยยังไงนะ
นั่น
อะไรอะฉันทุบ
ใครทุบ งั้นฉันทุบด้วยอะ นี่ อือ ฮึบจ๊ะเอ๋ เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีทีวีเหมือนกัน
มีสองฝั่งเลย
ใช่ๆๆๆ ฉันว่านะถ้าเกิดว่าเราหาพื้นที่ที่มีอะ
ทีวีไม่มีแล้ว
What
<chuckles>
นายทำลายมันเพื่อ
ทีวีไม่มีแล้ว
เฮ้ย นี่ทุกคน มานี่ลงมานี่เร็วเขาบอกว่าเลี้ยวขวามือตรงนี้จะเจอกับแผนกเตียงนอนเนี่ยเราจะสามารถหาผ้าได้จากตรงนี้เลย
ปะ
ไป
เราไป
เดิน
แผนก
ที่ไหนเตียงนอนกัน
ไปขวามือ เอาล่ะเฮ้ยทำไมฉันเดินไปแล้วฉันเดินไม่ได้เลยอะเฮ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
นาย
อืม
นายไม่
เป็น
เปิด
ทุบล่ะ
กำแพง
นี่ไงเตียงนอนจริงๆด้วย
ทุบสิ
เตียงอะไรแถวบ้านฉันเรียกโซฟา
นี่ไง
นี่ไง
อ้าว
เตียงเต็มเลย
ฟาร์มครับฟาร์มครับของอุ๊ยนี่ก่อนหน้านี้เนี่ยฉันอยากได้เตียงนี้ใจจะขาดราคามันตั้ง 99.99 เหรียญแน่ะ
ว้าวเช้าแล้ว
นี่ไง 99.9
ซื้ออะ วันนี้เราก็ได้มาฟรีนะเนี่ยเตียงทุบเตียงมาครับ มาครับ <laughs> ถลกหนังเตียงออกมาอืม
ถลกหนังเตียงกันนะเพื่อนนะ
อืมคล้ายๆกับถลกหนังคนโอ้โฮ ผ้างามๆทั้งนั้นไปเราต้องหาโซนที่มันสว่างที่สุดอะฉันว่าเดี๋ยวเราต้องเริ่มการทำบ้านแล้วล่ะ
ตรงนี้
ถูกต้องไม่งั้นเราโดนพวกอีเกียบุกมาแน่
เรามาทางนี้ดีกว่า
ใช่ๆทุกคนดูฝั่งนี้ดิ
ไหน
นี่ๆฝั่งนี้มีล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวฉันจะลองไปดูป้ายดูนะว่า
ไปไปไป
ฝั่งตรงนั้นจะเป็นอะไร โอ้โฮ
มีรูป
เขาบอกว่าเป็นโซนของกระดาษชำระแหละ
อืม
โอ้
อาจจะเป็นแผนกห้องน้ำก็ได้ฉันเริ่มปวดแล้วเนี่ยอยู่ที่นี่มาหลายวันท้องไส้ก็เริ่มปั่นป่วนสงสัยแพนเค้กอันนั้นอาจจะเน่า
อ๋อนายยังไม่ชิงช่องอีกเหรอเราชิงช่องไปแล้วเนี่ย
ตรงไหน
เราเดินไปชิงช่องไป
นายนี่ด้วยเหรอนายมีแพ
เดินไปปล่อยไป
ราดเหรอ
มเพิร์สเหรอ
ไม่ได้เรียกว่าร่าเรียกว่าเลส
<laughs> ท่อรั่ว
เฮ้ยเพื่อนถ้าเกิดเราอยากเดินตรงอ่ะแบบเดินตรงไปเลยแบบเฮ้ยอย่าขวาง อย่าขวาง
ถ้าฉัน
ว้าว
อย่าขวาง
ไม่น่าเกลียดมากเลย
โอ้โหนี่มันทะลวง
ต่อไปให้เรียกฉายาว่ากิจทะลวงไส้
ตีอย่างเดียว
ย่า มาฉันอยากไปแผนกห้องน้ำอะ
ก็ไม่ได้นะ
เราต้องหาโซนที่มันพอที่จะสร้างบ้านได้แบบโซนโล่งๆหน่อย
แล้วก็ อืม
โอ้
โอ้นายใช้วิถีเรา
ใช่ๆๆโซนนี้ดูเป็นโซนปิดนะเนี่ย
This is the way
เห็นเปล่า ผนังมันปิดหมดเลยทุกคน ถ้าดูจากแผนที่แล้วเนี่ยโอ้โฮเรายังไปไม่ถึงสุดขอบเลยอะ ฉันอยากจะลองไปจุด จุดออกสีฟ้าๆดูบ้างไหมทุกคน
ทางนี้ป่ะ
ถ้าไปจุดสีฟ้าเนี่ยมีสิทธิ์ว่าเราอาจจะเจอทางออกหรือว่า มีอะไรที่แบบพอที่จะช่วยเหลือเราได้หรือเปล่า
เราไปทางนี้ทางนี้น่าไปทางนี้แหละ
ไปไหมไปไหมไปไหม
ไปๆๆนำไปๆๆอุ๊ย
นำไปเลยนำไปเลย
เนี่ยเพื่อนทะลุกำแพงนี้ไปก็เจอแล้วจุดสีฟ้า
เฮ้ยอยากรู้จังเลยว่าข้างหน้าเป็นอะไรไปพวกเรา วืบ เฮ้ย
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 SCP จริงด้วย
อะไร
SCP
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน มันเหมือนเป็นรังลับ SCP อะ โอ้โหฉันว่าแล้วฉันบอกแล้วไงว่ามันมีองค์กรลับอยู่ที่นี่จริงๆและดูเหมือน
ไหนลองเข้ามาดิ
ตีได้ไหมอ่ะ
ว่าที่นี่เนี่ยมันจะเป็นแบบรหัสรักษาความปลอดภัยแบบแน่นหนาสุดๆ
ทุบเลย
อุ้ยไม่แตก
ทุกคนลองช่วยกันทุบเอ๊ะ
อุ๊ยระวัง
เฮ้ย
เอ๊ะ
ระวังเขาใส่กัน
อ้าวโอเคโทษทีโทษทีคนละมุมคนละมุม เฮ้ย
ได้ไหมได้ไหม
ใครอยู่บ้าง เฮ้ยเปิดประตูให้พวกเราที มีใครอยู่บ้างเอ้ย
โหแข็งมากเลยอ่ะ
โอ้ย มันแข็งอ่ะมันต้องทำมาจากแร่ไบรเทเนียมแน่นอน
เออทุบขนาดนี้ ยังไม่เป็นไรเลยอะ
เราต้องรอการอัปเดตข้างหน้านะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในองค์กรนี้เขาได้ทดลองอะไรอยู่ใต้ผืนดินตรงนี้ด้วยหรือเปล่า
อืม
เอาเป็นว่าจุดสีฟ้านะคะทุกคนจำไว้เลยนะว่ามันคือองค์กรลับ SCP
ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวๆๆอย่าส่งเสียงดังมากทุกคนตอนนี้พนักงานเริ่มรู้แล้วเอาล่ะเราหาพื้นที่ดีๆเหมาะๆเหม็งๆสำหรับการสร้างบ้านดีกว่าฉันคิดว่าในวันนี้ฉันจะสร้างบ้านที่เป็นแบบ
ไปโซน เหลือง
tower นะและเราจะได้ไม่ต้องเดินลงมาด้านล่างเลยอะ
อ๋อ โอเคครับ
ข้างบนเนี่ยเหรอ
ใช่ๆๆได้หรือเปล่านะตรงนั้นน่ะ
เพื่อนข้างหน้าเป็นโซนเหลืองไปสร้างในโซนเหลืองไหม
โอเคอาจจะเป็นโซนปลอดภัยก็ได้เปล่า
เออไปไปไป
ฉันเชื่อว่าพี่กิตจะนำพาพวกเราไป
โอ้โห
โดยวิธีการทุบกำแพงไปเรื่อยๆ
เหมือนเราเป็นเจ้าของห้างอะ
เหมือนแบบ เดินแล้วทุบ
ใช่ๆๆเฮ้ยนายทุบแล้วนายอย่าลืมเก็บของด้วยส
อุ๊ยิอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยไฟดับ
อุ๊ย เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
เอาไงดีเฮ้ยข้าง
อุ้ย
หน้ามันอีแน่แล้ว
อะไรๆโอ้โฮ ข้างหน้าเราเจอกับป้ายอันใหญ่สูงลิบลิ่วเลย
อุ้ยอุ้ย
เนี่ยเราต้องหาจุดนี้สักจุดหนึ่งอะเอาตรงไหนก็ได้เอ๊ะ
เฮ้ยโซ เฮ้ยเพื่อนโซนเหลืองข้างหน้าเป็นชุดที่เก็บของ
เฮ้ย
เฮ้ยงั้นก็ดีดิน่าจะมีไม้เยอะงั้นเราใช้โทนนี้แหละในการสร้าง
ไปดิไปดิ
ไปด้วยว้าว
บ้าน ว้าว โอ้โฮแผนกการช่าง นี่ๆๆมีอิฐด้วยล่ะทุกคน ฮึบฉันจะลองตีดูโอ้โฮ ได้เป็นอิฐแข็งแกร่งมาเอาล่ะตอนนี้เราจะใช้โซนนี้ทั้งหมดเลยนะคะทำเป็นรังลับ
โอ้
เอ้า
บ้านของเราแต่ก่อนที่จะทำบ้านเนี่ยฉันคิดว่า
ใครเป็นไรอ่ะ
ตายเขาไม่มีใครตี
ตรงนี้มันค่อนข้างมืดมากเลยอะทุกคนเรา
เอ้า
งั้น
ต้องทำแบบคบไฟอะไรก่อนไหม
เราเอาของมาจุดไฟไหม
ได้ มา
มืด
เฮ้ย
เรามาสร้างอะไรเพื่อเพิ่มแสงไฟกันดีกว่าไหนๆโซนนี้ก็เป็นโซนของเราแล้วโอ้โฮชั้นวางแบบเครื่องมือการช่างเพียบเลยงั้นเรามา
ตึบมาก
craft ของที่จำเป็นดีกว่านะเอาเป็นของอะไรดีนะ
ไหนอะ เฮ้ยเราต้องการแสงไฟเพื่อนขาไฟดิ
ได้เลยงั้นเราจะเอาเก้าอี้นะคะใน
เออเอากองไฟกองไฟ
IKEA ทั้งหมดเนี่ยมามัดรวมกันและจากนั้นก็จุดไฟเผาไปเลยแบบนี้ปึ๊บ
อืม
วู
ฟึ
ว้า
้
ม
ว
วู้
ค่อยหายหนาวหน่อย
ซูรูซัมบาร
อ้าย
ผิงไฟ
ู
ซูรูปาจิกรัว
<chuckles>
สู
เพลงนี้ตลอด
รุ
เฮ้ย
เลย
เฮ้ยมันมีคนหนึ่งลอยได้วิง Guardian เลวิโอซาปิ้ง
อ่ะโดดหน่อยโดดหน่อยโดดโดดหน่อยโดดหน่อยไม่รู้ใครไม่รู้
ใครอะ
ผมแหละ
เออ บางทีพวกเราก็อาจจะมีความสามารถพิเศษไงเราอยู่ในนี้จนแบบ
ทุกคน
เราเหนือมนุษย์แล้วอะฆ่าอีเกียมาตั้งหลายคนแล้ว
อุ้ย
และแถมนะคะโซนนี้ก็ยังติดกับโซนโซฟาเราสามารถหาพวกแบบว่าเฮ้ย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 
อืม
แค่มาหา
เฮ้ยเหมือนแสงไฟมันดึงดูดพวกมันหรือเปล่าอะ
สองคนสามคน
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหสี่
สี่คน
เฮ้ย
คนน่ะ
เฮ้ยอยู่นิ่งๆไว้อยู่นิ่งๆไว้ไม่แน่นะว่าไอ้พวกนี้อาจจะกลัวแสงไฟก็ได้
ฮะเขากลัวเหรอ
เฮ้ ยโอ้ยไม่เอาแล้วร้อนร้อนร้อนเอ้ยพวกมันทำอะไรโอ้ยมันไม่กลัวแสงไฟ
ไม่เห็นกลัวเลย
ไม่เห็นจะกลัวเลย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พวกนี้นี่มันแก่กล้ามากตามันสีแดงนะเนี่ยตอนกลางคืนน่ะแดงแป๊ดเลยเนี่ย
ใช่ระวัง
นี่แน่
เฮ้ย นี่ อื้อหือเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับพวกเราแก๊งหนวดงามล่าอีเกีย
แก๊งหนวด
<chuckles>
ชื่อน่าสงสารชื่อแบบ น่าสงสารพนักงาน ikea มากอะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราทุบชั้นตรงนี้แล้วเดี๋ยวทำเป็นพื้นที่โล่งๆไว้สำหรับสร้างบ้านดีกว่าปะ อันดับแรกเนี่ยเราจะสร้างเป็นผนังก่อนละกันเป็นผนังชั้นหนึ่งนะ
เออสว่าง
อืม
คะผมโอ้ผนังชั้นหนึ่งตรงนี้ตั้งไว้แบบนี้เลย ปั๊บ
อืม
เป็นไง
ตั้งได้ตรงมาก
ตรงดิ โอ้ดูจากทรงแล้วตรงมาก แล้วจากนั้นเราก็ใส่ไม้ลงไป ว้าว
แล้วเราก็ไปยืนถ่ายรูปข้างในจ้าเอ
หวัดด
เออเหมือนเป็นเฟรีมสมัครงานทำหน้านิ่งๆ
เป็นเฟรม
<chuckles>
ไว้เหมือนกับพวกนายกำลังจะถ่ายบัตรประชาชน หนึ่งสองสาม
แฮะ
ได้อยู่
เฮ้ยรีบทำบ้านไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่
โอเคได้